เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ รุ่น HEM 7120 HEM 7121 HEM 8712 และ JPN 500 การใช้งาน 1. เสียบปลั๊กสายอากาศเข้ากับช่องเสียบปลั๊กสายอากาศบริเวณด้านข้างเครื่องวัดความดันโลหิต 2. สอดแขนเข้าไปในผ้าพันแขน โดยขอบด้านล่างของผ้าพันแขนควรจะอยู่สูงกว่าข้อพับข้อศอกประมาณ 1-2 เซนติเมตร และจัดตำแหน่งให้สัญลักษณ์ลูกศรบนผ้าพันแขนอยู่กึ่งกลางข้อพับแขนด้านใน 3. รัดแถบผ้าให้แน่น เมื่อวัดความดันโลหิตที่แขนข้างขวา สายอากาศจะอยู่ใกล้กับข้อศอก โปรดระวังไม่ให้แขนของท่านทับลงบนสายอากาศ ความดันโลหิตที่วัดได้ที่แขนข้างซ้ายและแขนข้างขวา อาจแตกต่างกันได้ กดปุ่ม Start Stop เพื่อเปิดเครื่อง ความดันอากาศในผ้าพันแขนจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ สัญลักษณ์แนะนำการใช้ผ้าพันแขนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าพันผ้าไม่แน่นเมื่อสัญลักษณ์ผ้าพันแขนที่ว่างเปล่าปรากฏที่หน้าจอ แสดงว่าค่าที่อ่านได้นั้นอาจมีความคลาดเคลื่อน เนื่องจากการใช้ผ้าพันแขนที่ผิดวิธี โปรดพันผ้าพันแขนใหม่และทำการวัดอีกครั้ง ซึ่งหากสัญลักษณ์ผ้าพันแขนที่มีอักษรโอเคปรากฏ แสดงว่าผู้ใช้ได้ทำการพันผ้าได้ถูกวิธีและค่าที่อ่านมีความถูกต้อง 5. ปลดและถอดผ้าพันแขนออก 6. กดปุ่ม Start Stop เพื่อปิดจอแสดงผล เครื่องจะบันทึกค่าที่วัดได้ในหน่วยความจำโดยอัตโนมัติ ข้อมูลสำคัญ จากการศึกษาค่าความดันโลหิตที่ใช้เป็นเกณฑ์สำหรับการวัดความดันโลหิตที่บ้าน ดังที่แสดงในตาราง ความดันโลหิตตัวบนสูงกว่า 135 มิลลิเมตรประหลอด ความดันโลหิตตัวล่างสูงกว่า 85 มิลลิเมตรประหลอด แสดงว่าความดันโลหิตสูง การใช้หน่วยความจำ เครื่องวัดความดันโลหิตนี้บันทึกค่าความดันโลหิตโดยอัตโนมัติได้ 30 ครั้งในรุ่น HEM 7121 และบันทึกได้ 60 ครั้งในรุ่น JPN 500 ส่วนรุ่น HEM 8712 ไม่สามารถบันทึกหน่วยความจำได้ ทั้งนี้หากหน่วยความจำเต็ม เครื่องจะลบค่าที่เก่าที่สุดออก การดูค่าที่อ่านได้ในหน่วยความจำ 1. กดปุ่มหน่วยความจำ สัญลักษณ์รูปหนังสือ ตัวเลขที่อยู่ในหน่วยความจำจะปรากฏขึ้นชั่วครู่ก่อนที่อัตราชีพจรจะปรากฏ ชุดล่าสุดขึ้นเป็นเลข 1 2. กดปุ่มหน่วยความจำ สัญลักษณ์รูปหนังสือ ซ้ำ เพื่อดูค่าถัดไปที่อยู่ในหน่วยความจำ การลบค่าที่อยู่ในหน่วยความจำทั้งหมด เมื่อสัญลักษณ์หน่วยความจำ สัญลักษณ์รูปหนังสือปรากฏ กดปุ่มหน่วยความจำ1ครั้ง หลังจากนั้นกดค้างไว้ และกดปุ่ม Start Stop พร้อมกันประมาณ 3 วินาที ทั้งนี้การกดปุ่มดังกล่าวจะเป็นการลบค่าทั้งหมดในหน่วยความจำ ไม่สามารถลบเพียงบางค่าได้